สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสรุปแนวทางเนาะค่ะ รัฐบาลไทยที่ออกไปแล้วเนาะ ว่ามีของอาจารย์ท่านไหนเข้าบ้าง ก็มาดูกันเลยเนาะค่ะ ไม่เสียเวลาเนาะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจค่ะ ให้โจพารวยแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเข้ามารับชมรับฟังอยู่ตลอดเนาะค่ะ ไม่ทอดทิ้งกัน ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานต่อเนาะค่ะ เอามาเบิ่งกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ว่าแนวทางของใครเข้าบ้างเนาะ อันดับแรกเนาะค่ะ อาจารย์ท่านแรกเนาะค่ะ เป็นแฟนของอาจารย์เซียนขาเนาะ ที่อาจารย์เซียนขาเพิ่นไป เพิ่นปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ 3 เดือนเข้าพรรษา ก็เลยเป็นช่วงที่อาจารย์บ่ได้มาเว้ามาให้ บ่ได้ยินเสียงอาจารย์นะว่าปิดวาจา กะแฟนอาจารย์ก็มาให้แนวทางเหมือนเดิมนะคะ เป็นแนวทางความฝันแล้วก็เป็นแนวทางไฟโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะ ที่ไปทำบุญเนาะ ปรากฏว่า โอ้ย ปู่ก็บ่ทอดทิ้งนะคะ ปู่ไม่ทอดทิ้งเนาะ ก็ให้อยู่เนาะจ้ะ ไปทั้งลาวแม่ค่ะ แนวทางตัวเลขของแฟนอาจารย์เซียนขานี่ เลขไปทั้งแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะ เลขธูป 489 เนาะ เลขก็ออก 849 เนาะจ้ะ 849 เข้าสามตัวแตก เข้าฮอดสี่ตัว เพราะว่าแฟนอาจารย์เซียนขาเพิ่นอายุ 46 ปี เห็นบ่ แม่เอาเงินมาให้แปดมัดในความฝัน 846 เนาะค่ะ เอา 6 ใส่อีก เอา 9 ใส่อีกเนาะค่ะ เป็นเลขสี่ตัวเลย ลาวพัฒนาเพื่อนบ้านนี่แตกสี่ตัวเนาะค่ะ สามตัวเลย แล้วก็ไปลาวบ่ว่าอีกเนาะค่ะ มาออกรัฐบาลไทยอีกสองตัวล่าง รัฐบาลไทยออกเนาะค่ะ ล่าง 50 ออก 50 ตรงๆ เห็นบ่ค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์ 650 หลอด ชุดละ 650 ออก 50 แล้วก็เลขลับๆ เพิ่นก็มา 504 เนาะค่ะ มา 50 เนาะ เนี่ย ความฝันแล้วก็เลขมีที่มาของเพิ่นนี่ เข้าเนาะค่ะ 50 เพิ่นก็พูดกับแอดอยู่ดอก เพิ่นว่าเลขติดศูนย์ งวดนี้แฟนอาจารย์เซียนขาเพิ่นว่าเลขติดศูนย์ ถ้าบ่มีศูนย์บ่ได้เงินเด้ ว่าซั่น แอดบอกทางช่องโจพารวยเนาะ อันนี้ก็บางอย่างแอดก็พูดหลงๆลืมๆแน่เนาะค่ะเพราะว่าพูดคนเดียว ให้เพิ่นมาเว้านำแอดเพิ่นก็บ่เว้า <laughs> ตามต่อนะคะเดี๋ยวจะตามความฝันของแฟนจานเซียนขาต่อเนาะเอาไปลาวเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะจ้ะ ไปทำบุญ งวดนี้ไปไสแน่เดี๋ยวจะมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะจ้ะ ปูรุนเนาะค่ะอันดับที่2เนาะปูรุน ความฝันของปู ฝันว่าผู้ชายเนาะค่ะผู้ชายคนนั้นเพิ่นเอาบักตูมมาให้ปู2หน่วย บักตูม2หน่วย กลมๆไหมค่ะ ตี0550เนาะ มา50ล่างเนาะค่ะ แล้วก็เลขนั่งสมาธิเลขร้อยก็มี5มาติดมาตัวหนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็วิ่งล่าง5เนาะจ้ะวิ่งล่าง5ปูมันจับไม่53เนาะล่าง บักตูม2หน่วย25คือบ่จับให้เพิ่นเนาะพศอัน คนที่เอาบักตูมไม่ปูนี่เกิดพศ2513ก็มี25มาอยู่แต่ว่า25เป็นอันนี้เนาะ แล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ปูเพิ่นแล้วลืมเว้าปูลืมเว้ามอเตอร์ไซค์ซาเล้งปูนั่นหายในความฝันนั่น เลขทะเบียนรถนั่น อิหยัง8853เนาะ852ตรงๆ852อันนี้ก็บ่แม่นเลขออกแล้วมาเว้าเพิ่นลืมแหม เพิ่นว่าเพิ่นลืมเว้าสู่โจฟังแหมค่ะปู รถเพิ่นหายเนาะซาเล้งอันนั้นก็ ไปหยังคือไปจับ53คือบ่เอา52ให้ FC เพิ่นว่าตัวใดมันสิออกนี่บ่เว้าเด้เพิ่นว่า บ่พากันเว้าบ่พากันเขียนลงให้ FC เนาะจ้ะ ก็แม่นอยู่ <laughs> ฝันโจ พารวยคือกันโอ้ยเนาะ เอามานี่ เลขออกเนาะ852บน อันนี้ก็811 811 852ข้างล่าง50ก็บ่มีเนาะค่ะดับเอาอยู่52บนไม่มี ล่าง50ก็ไม่มีดับหลักหน่วย042โว้ ล่างหลักหน่วย0จังไดเอาบ่อยู่เด้อปูนี่เด้อ0มาอยู่ดินี่0มาดับไม่อยู่เด้อ0นี่จ้ะหลักหน่วยดับทุกหลัก4อันนี้ดับทุกหลัก4นี่ ดับอยู่จ้ะ4กับ2บ่มาแต่ว่า0มา ล่างดินี่หลักหน่วยนี่มาตรงๆเลย0อ่ะ ก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะค่ะบางอย่างก็ถูกใจก็เอาเลยเนาะค่ะ ลำดับต่อไปปู่เสือเนาะค่ะคลิปแรกเนาะ คลิปแรกทางช่องก็ปังเลยเนาะ เดี๋ยว คลิปแรกทางช่อง ปู่ไห่มา รัฐบาลไทยกระปังลาวกระปังเนาะค่ะลาวกับเข่าสองงวดติดแล้วให้สองคลิปเนาะ วิ่งลูดแต่ว่าเลขวิ่งบ่มาเนาะจ้ะเลขวิ่ง เข้าที่52เนาะจ้ะ852เข้าบนตรงๆเนาะจ้ะ ของปู่ โอ้สมคำที่เพิ่นเว้าอยู่ตอนนี้เพิ่นว่า เข้าดีเข้าตลอดคันมือว่าซั่นเพิ่นว่า ช่วงที่แอดไล่ไปช่วงบ่ายเพิ่นว่าคันมือ สิได้เงินว่าซั่นโอ้ยได้เงินอีหลีเนาะค่ะปู่เนาะ คือคักแท้ คลิปแรกก็ปังเนาะปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะ50ตรงๆเนาะค่ะ50ตรงๆค่ะ ล่างเนาะรัฐบาลไทย811 852 50ล่างเนาะค่ะชุดล่าง50ตรงๆเนาะค่ะเข้า50เลขไม่มาด้วยกัน7117กับบ่มาอีหลีเนาะจ้ะ ปู่ซุ่มเงียบผู้ใดอยากให้อัน สมมุติค่าสมมุติประกาศยังปู่ค่ะ เนาะค่ะล่างสดเด้อค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ อันนี้บนเนาะอันนี้บนนี่ของปู่ ชุดบน นะบนให้วิ่งหากับมาหาเนาะจ้ะ5มาที่หลัก10นี่ คือบ่จับ52ละปู่ เนาะ อันนี้ชุดบนเขาที่เลขวิ่งเนาะจ้ะ บนเขาที่เลขวิ่งปู่ซุ่มเยี่ยม พ่อเซียนนาคา พ่อเซียนนาคาเขาเลขวิ่งเนาะจ้ะ8เอายังก็811 852เข้าที่0นะจ้ะ เขาเลขวิ่ง0 02 03 04 05มันบ่จับ <laughs> ตามสูตรนะพ่อ เขาที่เลขวิ่งส่วนปู่พิษณุโลก เขาเลขวิ่งเนาะจ้ะ811 852เข้า2บนนะจ้ะ ปู่พิษณุโลกเข้าที่2บน อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เลขวิ่งนี่เข้าดีมากๆเลยเนาะทั้งไทยทั้งลาวเนาะ วิ่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะเข้าที่เลขวิ่งเนาะค่ะ852เข้าที่หลักร้อยเนาะ แต่เลขเล่าบนเขาอยู่ที่เมื่อวานนี่เข้า67ตรงๆเนาะ อันนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะ จับ60ล่าง6จับ60คือบ่จับ มาหา0นำแน่ความฝันเลขออกแล้ว660ว่าซั่นโอ้ย ลดแต้มหนึ่งเนาะจ้ะ ลดหนึ่งแต้มของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ เลขลาวก็แม่นยำเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็เข้า เลขวิ่งไทยลาวของอาจารย์ยอดนี่โอ้เข้าดีมากๆเลย ต่อไปเนาะจ้ะ ความฝันโจพารวยโอ้ยเนาะ โจพารวยฝันว่าญาติพาไปซื้อบ้านมัดจำบ้านเนี่ย 5,000 หรือ 50,000 นี่ล่ะ แต่ว่าอยู่ทั้งรถบ่ลงจากรถไหมคะ แล้วก็มองไปเห็นเสากำลังขึ้นน่ะนะประเด็นหลงสนหลงทางก็ได้ไปหนึ่งเนาะ ปัญหาศูนย์พันบ่เอา500 5,000เนาะไปเอาแต่ทะเบียนรถ ตัวใดสิออกนี่บ่เอานี่ <laughs> ฝัน เพิ่นบอกอยู่ก็แต่ว่าบางครั้งเขาก็จับบ่ถึงคือว่าเนาะค่ะ แม่ล่างปู่ดมเนาะจ้ะ15แต้มเดียวเนาะจ้ะ1แต้มให้15ออก25เนาะเสียดายเนาะ นี่ แต้มเดียว ของแม่ล่าง อันนี้เลขทำพิธีอาจารย์ตักรัฐบาลไทย ของอาจารย์ทวีอาจารย์ทวีบ่มาเนาะจ้ะอาจารย์ทวียังไม่มา เนาะ อาจารย์ทวี ปู่ขอนแก่น ฝันว่าไปตกฝันว่าเด็กมามองบอกนะคะว่าเลขออกแล้ว73สั่น แต่ว่าอย่าไปเชื่อเด้อสั่นมันออก78ผู้ชายกลุ่มนั้นว่า ออก78ปรากฏว่าไปเลขลาวเลขลาวออก76เมื่อวานนี่67 76เนาะ เนี่ยส่วนสังเกตเบื้องเลขปู่จะไปทั้งลาวซะมากกว่าเนาะช่วงหลังมานี่เนาะ เนี่ยหลัก7ปู่บ้านแพงเนาะค่ะวิ่งล่าง7กับ2เนาะ2ขึ้นบนเนาะค่ะให้72 62เนาะจ้ะ แต้มเดียวเนาะปู่ขัน52กับเข่าเนาะ62ปู่บ้านแพงเนาะ อาจารย์เซียนโคราชด้วยค่ะ อาจารย์เซียนโคราช อาจารย์เซียนโคราช งวดนี้หลุดเนาะจ้ะ หลักร้อยมาที่8อยู่เนาะจ้ะ หลักร้อย8เข้าหลักร้อย8จ้ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยออก 811852 เนาะ 811852 สองตัว 50 เนาะ เข้าที่หลักร้อยแล้วจ้ะ อาจารย์เซียนโคราช ค่ะ สำหรับแนวทางก็มีเท่านี้เนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทย ก็จะตามต่อให้เนาะค่ะ สำหรับ แฟนอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ ใครเลขอาจารย์ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ แอดก็จะตามให้เนาะ เดี๋ยวจะถามว่าแฟนอาจารย์เซียนขาฝันหรือยังเนาะ หรือว่าจะไปทำบุญที่ไหน แล้วก็ปู่อรุณเนาะค่ะ ปู่อรุณ ปู่ซุ่มเงียบ ปู่เสือเนาะค่ะ ที่เข้าๆ เนาะ แล้วก็ มีอีกอันนึง ของสาวเยอรมันเพิ่นว่า ไม่ได้เอามาลงให้ เพิ่นว่าจะลงให้ ปรากฏว่าเข้าอยู่ แตกสามตัว เดี๋ยวจะตามดูเนาะค่ะ ตามให้ ของอาจารย์ท่านไหนสำนักไหนที่เข้าดีๆ เนาะ ปังๆ ก็ แอดจะตามให้เนาะค่ะ ก็กราบขออภัยนะคะ บางสำนักบางอาจารย์ที่แอดตามไม่ทันเนาะ ก็ขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้สองเด้งเนาะ เจอสองรายการก็คือรัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวเนาะค่ะ ก็เลยบางครั้งก็ตามให้บ่ทัน ก็ขออภัยกันเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นเนาะค่ะ ปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้ดีขึ้น ติติงมาก็พร้อมที่จะปรับปรุงให้เนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะค่ะ ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดนะคะ ฝากคอมเมนต์มาด้วยเด้อ จะให้ตามท่านไหนเนาะค่ะ อาจารย์ท่านไหนก็ขอให้คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ เนาะค่ะ เปิดค่าการมองเห็นให้กับทางช่องโจพารวยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ